กราบสวัสดีนักลงทุนนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ สิบสาม เดือนมกราคมสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้อง Signal ทองคำสกุลเงินนะครับนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลย วี ที Market นะครับผมเป็นผู้สนับสนุนในการรายงานข่าวสารในครั้งนี้ Forex for You กับ PROMOTION ใหม่ เทรดสุดปังรับทริปสุดฟินใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์หรือไม่ก็ลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับ สถานการณ์ในช่วงเช้านี้โดยภาพรวมแล้วตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะแบบผสมนะครับ สกุลเงินออสเตรเลีย จากที่ปรับตัวแข็งค่ามากที่สุดในคืนที่ผ่านมาก็เริ่มมีการชะลอกำลังนะครับย่อตัวลงมาเล็กน้อย สกุลเงินปอนด์ยังคงแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตาราง พานักลงทุนไปดูการเคลื่อนไหวของดัชนีต่างๆกันบ้างดีกว่า ยิวพันธบัตรรัฐบาลอายุ สิบ ปีนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงเวลาตีสามเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดเจ็ดสอง หนึ่งจุดเจ็ดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากนั้นก็มีการกระโดดแก็บขึ้นมาในแท่งเทียนปัจจุบันครับเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดเจ็ดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่ายังคงวิ่งอยู่ในกรอบ Channel ฝั่งขาขึ้นสำหรับยิวพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ดัชนี Dollar Index ของเรานะครับ ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่วันที่ดีสำหรับเขาเท่าไหร่นะครับ มีการปรับตัวอ่อนค่าต่อเนื่องเลยลงไปทำโลใหม่ที่ เก้าสิบสี่จุดเก้าหนึ่งสาม หลายๆคนก็สงสัยแล้วนะครับว่าเอ๊ะคุณครับมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมตัวเลขเงินเฟ้อเมื่อวานนี้เนี่ยมันไม่ได้หนุนให้กับดอลลาร์เลยมิหนำซ้ำมันยังทำให้กับทองคำปรับตัวสูงขึ้นอีกด้วย หลักๆแล้วมันเป็นแบบนี้ครับนักลงทุนคือจริงๆแล้วตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันมีโอกาสที่จะหนุนดอลลาร์ได้ด้วยเหมือนกัน แต่ตอนนี้เนี่ยตลาดกำลังคาดการณ์อยู่ว่าถ้าเกิดธนาคารกลางขึ้นดอกเบี้ยสามครั้งจริงๆเนี่ยนะครับมันก็จะไม่มีอะไรใหม่กว่าเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ได้หนุนดอลลาร์ครับตัวเลขเมื่อคืนนี้ออกมาดีแต่มันก็ดีเพียงแค่จะทำให้ตลาดคิดว่า สาม ครั้งในปีนี้น่าจะมาเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้มีอะไรที่เซอร์ไพรส์ตลาด ตลาดก็อาจจะยังไม่ได้เข้าไปหนุนดอลลาร์เท่าไหร่ แต่มันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่นักลงทุนจะต้องเฝ้าระวัง เพราะว่าข่าวดังกล่าวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะทำให้ดอลลาร์เนี่ยเกิดการ rebound กลับขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งมันคือข่าวของธนาคารกลางสหรัฐหลายๆคนครับ อย่างคุณเดลี่นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในเฟดเนี่ยเธอได้ออกมากล่าวไว้นะครับว่ามาถึงเวลาแล้วล่ะที่เราควรจะเริ่มนะครับยกเลิกในส่วนของการผ่อนคลายนโยบายบางส่วน เพราะว่าในส่วนของตัวอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันมีการปรับตัวสูงขึ้นจริงๆนะ แล้วก็ภาพรวมในเศรษฐกิจเนี่ยมีการฟื้นตัวแล้วเขาใช้คำว่า very bullish เลยนะครับ about the economy ต่อมาครับเรามาดูคุณเจมส์บูลาร์ดกันบ้างดีกว่าครับทุกท่านเขาก็บอกเหมือนกันว่า ผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยในปัจจุบันนี้เราควรที่จะมีการขึ้นดอกเบี้ยถึง สี่ ครั้งเลยในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ อันนี้คือการคอมเมนต์ของเฟดเลยนะครับ เขาออกมาพูดครับนักลงทุนกับทางด้านของ Wall Street Journal หลังจากที่มีการรายงานตัวเลข ซี พี ไอ ว่ามีการปรับตัวสูงขึ้นถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็น year on year ก็เลยมองว่าก่อนหน้านี้ที่เขาเคยลงปากกาว่าปีนี้ขึ้นดอกเบี้ยสักสามครั้งดีกว่า แต่เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวคงจะต้องเป็น สี่ ครั้ง โดยครั้งแรกเนี่ยนะครับคาดว่าน่าจะเป็นเดือนมีนาคม อันนี้คือเฟดพูดเองนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยตลาดเนี่ยเขาได้ price in ไปแล้วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยว่ามีนาคมเนี่ยยังไงก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยแน่นอน เพราะฉะนั้นประเด็นดังกล่าวนี้เนี่ยมันก็เลยจะยังไม่ได้แบบว่าสร้างแรงหนุนอะไรให้กับดอลลาร์มากมายนะครับ เป็นในสิ่งที่ตลาดเล่นกันไปแล้ว ถัดมาครับคุณเบรนาร์ดก็เช่นเดียวกัน บอกเหมือนกันครับว่าตอนนี้ inflation มัน too high ไปแล้วนะ คือมันสูงมากจนเกินไป เศรษฐกิจก็มีการฟื้นตัวแล้ว เป็นมุมมองคล้ายกันครับทุกท่านว่าอาจจะมีการใช้นโยบายการเงินแบบตึงตัวมากยิ่งขึ้น ตอนนี้คำถามเนี่ยจะอยู่ที่ว่าแล้วอะไรจะมาช่วยดอลลาร์ได้บ้างเนี่ยคุณครับ มันอ่อนค่ามากมายขนาดนี้ ก็คงจะต้องเป็นการ rebound ตามหลักของเทคนิคแล้วนะครับ หรือไม่ก็จะต้องมีข่าวการคอมเมนต์ของเฟดเกี่ยวกับเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ย อะไรก็ได้ที่ตลาดไม่ได้แบบว่าขานรับกันในตอนนี้นะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็คงจะยากหน่อยที่จะย้อนกลับขึ้นมา แต่ยิวสิบปีนี่สวนทางกันนะครับนักลงทุน มีการย่อตัวแต่ก็เป็นการย่อตัวที่อยู่ในกรอบฝั่งขาขึ้น สะท้อนให้เห็นครับว่ายังคงมีความเชื่อมั่นว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยอาจจะขึ้นดอกเบี้ยในเร็วๆนี้ ก็ต้องจับตาดูนะครับ เพราะว่าการฟื้นตัวกลับขึ้นมาของดอลลาร์ก็อาจจะส่งผลลบต่อราคาทองคำที่ปัจจุบันเนี่ยเคยขึ้นไปทำไฮอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด ก่อนที่จะมีการย่อตัวลงมาที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ หากว่ายังคงมีการปรับตัวขึ้นสูงกว่านี้นะครับ ใครที่ได้กำไรเยอะๆแล้วอาจจะพิจารณาในการปิดเทขายทำกำไรมาก่อนบ้างก็จะดีเหมือนกันทุกท่านเป็นการลดความเสี่ยง นอกเหนือจากธนาคารกลางสหรัฐยังมีธนาคารกลางแคนาดา อันนี้คือหลายๆคนถามมาครับว่าเอ๊ะคุณทำไมช่วงนี้แคนาดาแข็งจังเลย ราคาน้ำมันครับ ราคาน้ำมันที่มีการปรับตัวสูงขึ้น จากการรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์เนี่ยบอกว่าราคาน้ำมันนะครับได้รับปัจจัยสนับสนุนจากการที่กลุ่มผู้ผลิตน้ำมันเนี่ยยังกลับมาเดินหน้าผลิตน้ำมันได้ไม่ค่อยเต็มที่ ประกอบกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า โอมิครอนที่ระบาดอยู่ทั่วโลกในขณะนี้แม้ว่าตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อจะสูงจริงๆก็ตาม แต่ก็มองว่าไม่น่าจะกระทบกับเศรษฐกิจ ก็เลยสร้างแรงหนุนให้กับสกุลเงินแคนาดาด้วย นอกเหนือจากนี้ครับบรรดาเหล่าสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่อย่าง เจ พี Morgan มีใครอีกไหมครับ เอ่อ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับทุกท่าน จริงๆแล้วมีหลายท่านเลยนะครับ มี เจ พี Morgan แล้วก็มี อาร์ อาร์ บี ซี Morgan Stanley มองเหมือนกัน มองว่าธนาคารกลางแคนาดาเนี่ยน่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่จะมาถึงนี้เลย ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สร้างแรงหนุนให้กับสกุลเงินแคนาดา แต่ตอนนี้ถ้าเข้าไปดูในส่วนของตัวการ price in ของตลาดเนี่ยทางด้านของ Forex Live แจ้งไว้นะครับว่าเปอร์เซ็นต์ยังอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ ว่าธนาคารกลางของแคนาดาเนี่ยจะขึ้นดอกเบี้ยจริงหรือไม่ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้นักลงทุนจะต้องจับตาดูแล้วตัวเลขเศรษฐกิจของแคนาดา ถ้าตัวเลขอันไหนที่ออกมาดีนะครับ มันก็จะสร้างแรงหนุนให้กับสกุลเงินแคนาดาได้ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าออกมาไม่ดีเนี่ย มันจะทำให้ความเชื่อมั่นตรงนี้นะครับว่าจะได้รับการปรับขึ้นดอกเบี้ยมันลดลงไป ก็อาจจะส่งผลลบต่อสกุลเงินแคนาดาค่อนข้างแรงเลยก็เป็นได้เหมือนกัน และนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าครับทุกท่าน สวัสดีครับ